สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมมวยหูโอเล่กม8นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ออกทัศนวิจารณ์นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีล่วงหน้านะครับ วันนี้ก็มาช้านิดนึงนะครับ ส่วน อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ได้เดินสายไปต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้มาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ อาทิตย์นี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 31 แป๊บๆก็สิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ ก็จะเข้าเทศกาลสงกรานต์อีกแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ก็ถือว่าคู่มวยนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะก็อัปเดตล่าสุดก็ อยู่กันครบนะครับ หลังจากถ้ามาวิเคราะห์วิจารณ์ไว้นะครับ ตั้งแต่วันอังคารนะครับ น่าจะ มวยเปลี่ยนนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ อัปเดตล่าสุดก็น่าจะครบถ้วนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากด้วยนะครับ ตัวช่วยดีๆนะครับ หน้าตู้ของท่านนะครับนะ ก็064ครับ873 5344ครับ064 873 5344นะครับภาคเองนะครับ ทันเหตุการณ์รวดเร็วนะแพ้ชนะก็อีกเรื่องนะครับ อย่างน้อยๆสมาชิกก็รู้ บรรยากาศ รู้ข้อมูลนะครับกลุ่มพักยกใหญ่เขาเล่นอะไรนะครับ คู่ขี้สูสีเล่นอะไร ก็โทรมาสมัครกันได้นะครับมวยตู้เสาร์อาทิตย์ถูกเหลือเกินเดือนละ 1,000 บาทนะครับก็ส่วนท่านใดนะครับมาจากช่อง YouTube นะครับก็ลดให้ครับรายวัน 200 บาทนะครับรายวัน 200 บาท ชอบก็โทรมาได้นะครับ แล้วก็ขอฝากด้วยนะครับ ท่านที่เล่นมวยแล้วก็ไม่มี นะครับที่ลุ้นนะครับที่ลุ้นที่เชียร์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่มมวยนะครับ ID Line OLE 2893 OLE 2893นะครับเปิดให้ลุ้นให้เชียร์กันนะครับ มีราคากลางอากาศให้ออกตัวก็อย่าลืมแอดกันมาได้นะครับนะ ก็ อาทิตย์นี้นะครับก็อาทิตย์ที่ 31 เรามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีล่วงหน้ากับผมมวยหูเล็กกม8ครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับก็กราบขอบพระคุณผู้ติดตามนะครับ ก็เริ่มทยอยอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผู้ติดตามเพิ่มมาอีก100 กว่าท่านเลยนะครับโอ้โหกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ช่วงหลังก็ถือว่า แนวโน้มนะครับเข้ามากกว่า แพ้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างว่านะครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอน นี่คือทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์ความน่าจะเป็นนะครับ มีแพ้มีชนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผู้ติดตามก็ 2,000 กว่าท่านนะครับไปเรื่อยๆนะครับเอามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 31 มีนานะครับ 2567 เลยนะครับ คู่แรกเป็นการชกระหว่างฝ่ายแดงครับอเล็กยอดยุทธมวยไทยหรือว่าสิงห์มาวิน102อเล็กนี่ก็เป็นนักชกต่างชาตินะครับ ก็มาอยู่ที่ภาคใต้หลายปีแล้วอเล็กตัวนี้ก็เป็นมวยจากฝรั่งเศสนะครับนะก็เป็นมวยประเภท ฝีมือออกแข้งนะครับนะประเภทตั้งรับออกแข้งในแข็งแรงนะครับ เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับ และเป็นมวยที่ไปปลายนะครับ หัวจิตหัวใจถือว่าแข็งแรงแล้วก็ การต่อยนะครับ ถือว่า มาตรฐานนะครับความเชื่อถือนะครับแล้วซ้อมสิงห์มาวินด้วยหน้าเสือช่อง7นะครับ ก็ถือว่าไม่ไปลองนะครับมีตัวเงินสภาพแวดล้อมกองชงกองเชียร์นะครับบรรยากาศเซียนมวยนะครับพี่ๆน้องๆช่วยกันเชียร์นะครับเอามาดูก่อนอเล็กเนี่ยนะครับ3ฟอร์มหลังชนะ M16 ชนะน็อกยก1สำออยนะครับ ครั้งสุดท้ายต่อยไว้ที่ทูปเตมีแพ้3โคกนะครับวันนั้นแพ้ สู้ความเป็นมวยนะครับไม่ได้เลยนะครับ ประเภท พยายามนะครับพยายามจะออกอาวุธจะปั้มตีวันนั้นดูว่าเจ้าเพชรสามโคกเป็นมวยดีกว่านะครับแพ้เพชรสามโคกไปแบบขาดลอยท้ายๆนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกยก3สมานน้อยนะครับ ชนะน็อก คิเลียนออุดอุดรที่สุราษฎร์นี่คือ3ไฟของทางด้านเจ้าอเล็กนะครับส่วนน้ำเงินก็ศิลาชัยดาบชาญกองปามหรือว่าสอเตชพันธ์ครับ102ครับโอ้โหไม่ต้องนะครับซ้อมอยู่ชอโชคมีชัยนะครับเป็นคนสงขลานะครับใต้เจอใต้เลยนะครับเป็นทางด้านเจ้าศิลาชัยเนี่ยเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับประเภท นอกได้ในก็ดีนะครับต่อยได้ ถือว่า แข็งแรงนะครับครบเครื่องเลยนะครับอาวุธคู่ขี้เลยนะคู่นี้นำมาดูฟอร์มทางด้านศิลาชัยก่อนชนะสมานน้อยนะครับแพ้เพชร3นะครับแล้วก็มาแพ้มนพระรามชนะทีโอยก3เพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาโคราชให้กีฬาขอนแก่นครับที่ราชดำเนินนะครับนะคู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์ชื่ออเล็กหน้าเสือสภาพแวดล้อมนะครับทรงมวยนะครับจะได้เปรียบนิดนึงนะครับแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยเจ้าศิลาชัยนะครับจะดีกว่านิดนึงแต่ว่าลูก แข็งแรงนะครับลูกเบียดเสียดสีเอาคู่นี้นะครับผมดูว่าทรงมวยนะครับเจ้าอเล็กเนี่ย จะได้เปรียบไปปลายนะครับแต่ว่าทรงมวยต้นๆนะครับฝีมือตั้งรับเนี่ยวันนี้จะต้านไหวหรือเปล่านะครับต้านความแข็งแรงลูกเบียดลูกชนเจ้าอเล็กได้หรือเปล่า ถ้าต้านได้สนุกครับคู่นี้นอกกับในอเล็กเปิดเกมแน่นอนจำผมไว้เลยอเล็กต้องเปิดเกมบังแข้งเข้าไปเบียดเข้าไปใส่ความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงเบียดชนเข้าไปแต่ว่าถ้าได้ไอ้เจ้าศิลาชัยเนี่ยต้านไม่ไหวก็เรียบร้อยครับคู่นี้นะครับถ้าให้ชอบเนี่ยผมชอบอเล็กแต่ว่าถ้าวิเคราะห์ตามทรงมวยเนี่ยดูว่าไอ้เจ้าศิลาชัยเนี่ยนะครับจะฝีมือดีกว่าต้นๆแต่ว่านี้ผมดูว่าไม่น่าจะต้านไหวนะครับไปที่ทางด้านอเล็กครับหน้าเสือแต่ว่าแวดล้อมบรรยากาศนะครับดีกว่าครับชอบไปที่อเล็กสิงห์มาวินครับ จะอาศัยความแข็งแรงไปปลายชนะศิลาชัยดาบชาญกองปามไปนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับนะเลดนะครับเลดก็อัปเดตเมื่อวานนี้นะครับเลดอเล็ก54นะเปิดแดง54นะครับเอาคู่ที่2ครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล121คนสตูลซ้อมอยู่พี่เดียเกียรติเพชรนะครับก็เป็นมวยของคนจัดนะครับน่าจะมีพี่เอกปัตตานีถอดมงคลเป็นมวยขวาเลยเตะขวาฝีมือตั้งรับนึกภาพไปด้วยนะครับนึกภาพเห็นตั้งรับเตะขวา ในมีไล่แขนมีศอกถือว่าครบเครื่องแข็งแรงแล้วก็เป็นมวยของคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังชนะเหล็กก้านะครับต่อต้งตริงชันนะครับเด่นพยัคฆ์ชนะน็อกยก4เหล็กก้าชนะน็อกยก4เพชรบุญชูชนะน็อกโนรานะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับชนะวันวิเศษถอเตยพันธ์นะครับที่ช่อง7นะวันนั้นก็ถือว่าพลิกไปพลิกมานะครับนะก็แต่วันวิเศษนะครับนะเป็นต่อหลายช่วงตัวแล้วก็ไปเดินนะครับไปเดินเป็นออกทะเลไปเลยนะครับโอ้โหน่าเจ็บใจวันนั้นผมเล่นเจ้าวันวิเศษผมสั่งให้ลองนะลองออกตัวแต่ว่าจังหวะกลางอากาศเนี่ยนะครับมวยไปเดินทรงแพ้แล้วก็ไปโดนแข้งนะแป๊บเดียวไอ้เจ้า เด่นพยัคฆ์นะครับกลับเป็นต่อ 11-21 กรรมการก็ชูเด่นพยัคฆ์ไปนะส่วนน้ำเงินครับแสงชอโชคมีชัยนะครับแสงตัวนี้ฝีมือดีนะครับหรือว่าพัดแสงเล็กชอโชคมีชัย121มวยมาแทนเชิงเอกศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะเป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องเลยเตะซ้ายต่อยนะครับขยับออกแข้งตั้งรับหลับเลี่ยงมีเหลี่ยมกระตุกน่าจะลอยกว่านิดๆนะครับทางด้านเจ้าแสงนะครับ ครั้งสุดท้ายชนะฤทธิชัยคองจูรฟูดนะครับที่ราชดำเนินโอ้โหวันนั้นสนุกเลยนะครับสนุกฤทธิชัยตัวนี้ฤทธิชัยสอสมานการเดชตัวเดียวกันนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้นอกยก3คุณสยามชนะนอกยกขาวบัวขาวสิทธินายกเสรีครับแพ้นอกพยัคฆ์อุดรออูดอุดรนะครับโอ้โหนะคู่นี้น่าเสือสภาพแวดล้อมเป็นมวยค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำเงินก็อยู่กับตู้ชอโชคมีชัยครับเตะขวาเตะซ้ายตั้งรับได้2กาดบังแกล้งมีเหลี่ยมนะไอ้เจ้าเด่นพยัคฆ์เนี่ยจะมาเล่นฝีมือเนี่ยผมดูว่าเสียเปรียบเจ้าแสงนะครับแต่จะชนะต้องลูกเบียดในครับเบียดเข้าไปบังแข้งเพราะไอ้เจ้าแสงเนี่ยพอเวลาไปปลายนะครับนะไปปลายเวลาโดนเข่าโดนอะไรเนี่ยนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าเป็นมวยที่มีเหลี่ยมกระตุกนะครับเตะต่อยสวยงามอ่ะฝีมือตั้งรับอยู่ข้างเชือกไอ้เจ้าเด่นพยัคฆ์วันนี้ต้องเปิดเกมเข้าหานะอาศัยในครับเบียดเข้าไปชนเข้าไปนะครับแต่ว่า พอมากยกเข้าไปเนี่ยไอ้เจ้าเด่น พยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยหน้าเสือผมว่าหน้าเสือจะคุมกว่าดีกว่านะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็มวยไทยเนี่ย เราไปดูอาวุธไม่ได้นะแล้วองค์ประกอบนี่หลายอย่างมากนะครับองค์ประกอบหลายอย่างมากนะครับจะไปดูเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้แล้วนะครับเราต้องปรับ นะครับปรับ แล้วก็ ดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับนะอย่าไปดูตามตานะครับดูตามตาได้เชียร์ได้10 บาท20 บาท100 200แต่มันก็เสียดายตังค์เราต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับบางทีมวยชนะแต่กรรมการนี่ก็ยังเอียงๆครับอย่างที่อาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นนะครับมวยหักล้มนะครับเตือนเอาเป็นเอาตายนะก็ทำให้มีผลนะครับนะสมาชิกก็ดูแล้วด้วยดูองค์ประกอบนะครับดูองค์ประกอบ แล้วก็ ตาดูหูฟังนะครับดูบรรยากาศให้เป็นนะครับนะเอาคู่นี้ผมชอบไปที่เด่นพยัคฆ์หน้าเสือดีครับพอเบียดไหนนะต้นๆอย่าเพิ่งไปเข้านะชอบเด่นพยัคฆ์ไปปลายนะครับต้นๆนี่เสียเปรียบเจ้าแสงนะเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะขวานะครับรังโอ้โหได้2การเลยหลักเหลี่ยมทรงมวยดีนะเผลอๆนี่ฟันศอกเปี้ยงนี่เจ้าเด่นพยัคฆ์ล่วงได้นะครับแต่ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ครับเบียดเสียดสีไปปลายนะครับนะเอาเลทนะครับเลททางด้านเจ้าแจ้งเลทก่อน เลทเจ้าเด่นพยัคฆ์54นะโอ้เลทเบียดหมดเลยนะครับเลทเมื่อวานนี้นะครับถึงวันมวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเลทนะครับนะนี่คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆเอาคู่ที่3นะครับคู่ที่3ไปกันแบบเรื่อยๆนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ละเอียดนิดนึงนะครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับโอ้โหหรือว่าศิษย์นายกทวีปพงศ์นะครับก็ในสายนะครับในสายก็รอฟังนะครับนะคู่นี้ก็รอฟังในสายนะครับองค์ประกอบเพราะว่าเจ้ามังกรทองเนี่ย ก็เป็นมวยในทีมงานนะครับทีมงานครับก็เป็นมวยจากบุรีรัมย์เป็นมวยขวาสูงยาวนะครับประเภทศาสตร์แข้งนะครับตั้งอย่างนี้เลยนะครับขึ้นคอลูกเบียดยัดนะครับตั้งหน้าตรงยัดนะครับขึ้นคอในมีป้ายมียืดนะครับแต่ว่า จังหวะวงนอกนะไม่เท่าไหร่นะครับเจ้ามังกรทองตัวนี้เป็นมวยที่เข่าในแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มหลังชนะแรมบอง และชนะเอ็กซ่าสจารุวันที่จังหวัดตากครับชนะน็อกเลยนะครับเกรดมวยมันไม่ถึงนะครับเอ็กซ่ากับไอ้เจ้ามังกรทองนี่คนละเรื่องเลยนะครับแล้วก็มาชนะเคนแพ้น็อกยก3พรเสน่ห์ที่หมอชิดครับวันนั้นพลาดโดนศอกนะครับแพ้น็อกไปส่วนน้ำเงินครับเมาคีพุ่มพันม่วงหรือว่าเพชร40,000 128มวยจากกระบี่ซ้อมอยู่กับพี่วิทยาเพชร40,000เป็นมวยประเภทฝีมือเข่าในครบเครื่องแข็งแรงคู่นี้วัดกันเข่าวัดกันเข่าผมนึกภาพออกเลยนะครับนึกภาพออกไอ้เจ้าเมาคีเนี่ยนะครับจะมาสู้เข่าเนี่ยมาสู้ไอ้เจ้ามังกรทองไม่ได้นะครับทีต่อทีตั้งแขนดีๆขึ้นคอนะครับมีลูกยัดไอ้เจ้าเมาคีอาจจะยัดเนี่ยยัดอาจจะออกสีข้างนะครับยัดไม่ค่อยแรงแต่เจ้ามังกรทองอาชีพมันนะครับนะตั้งหน้าตรงยัดเข้าไปยัดเข้าไปนะครับมีศอกด้วยนะครับมีศอกฟันแล้วก็ยัดเข้าไปเนี่ยนะครับแข็งแรงกว่าเลยไอ้เจ้ามังกรทองนะครับ มาดูฟอร์มแล้วเมาคีครับแพ้ฉลามดำนะครับเสมอเอกลักษณ์ชนะเพชรน้ำงามคู่นี้นะครับนะในมุมมองของผมเนี่ยผมว่าน่าจะ ถ้าดูราคาองค์ประกอบสมาชิกก็รอฟังในสายได้ถ้าองค์ประกอบหน้าเสืออะไรสู้นะครับหรือว่าราคาดีนะครับ ผมว่ามองเป็น มวย5ดาวเลยนะครับผมดูว่าเข่าต่อเข่าหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนี่คือทัศนะแต่ว่าผมดูว่าถ้ามาเล่นเข่าเข่ากับเข่านะครับตีกันทั้งวันนะครับไม่มีแพ้นะครับมังกรทองนะครับต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับสมาชิกก็ ถึงวันนะครับก็โทรมาสมัครกันได้นะครับที่064ครับ873 5344 064 873 5344นะครับนี่เราวิเคราะห์วิจารณ์ตามทรงมวยไปก่อนครับถือว่าเป็นมวยชอบเลยนะครับชอบไปที่มังกรทองนะครับเพชรเกียรติเพชรนะครับ ตั้งแขนไล่แขนฝังนะครับขึ้นคอยัดแทงนะครับเข่าต่อเข่านะครับต้นๆนะครับต้นๆอาจจะไม่ออกอาวุธนะเจ้ามังกรทองยก1ยก2น่าจะคุมนะครับน่าจะคุมออกบังแข้งนะเจ้าเมาคีต้องมีลูกเตะขวาต่อยเข่าขวาเข้าไปนะครับเจ้าบังไม่ออก2ยกไม่น่าจะออกยก3นะครับจะอาศัยเบียดในชนเข้าไปตื้อเข้าไปอาศัยเข่าในนะครับ อาวุธที่ตัวเองถนัดนะครับ จะชนะทางด้านเมาคีพุ่มพันม่วงไปนะครับเอาเลทนะครับเลทนะครับมังกรทอง 5-4 นะครับถึงวันนี้ถ้าราคาดีๆผมว่าน่าจะมี 3-2 นะครับนะเอาคู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกครับก็คู่เอกก็ถือว่าฟอร์มสดเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับคู่เอกแล้วก็ขอฝากด้วยนะครับฝากตัวช่วยดีๆนะด้วยนะครับผม คู่เอกก็เป็นทางด้านเพชรสยามนะครับเพชรสยาม ฉลามดำนะครับนายกเอทัศลานะครับเป็นฝ่ายแดงนะครับมา119ปอนด์เป็นคนจากนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่กับพี่ตู่ชอโชคมีชัยครับนะไฟล่าสุดก็โชว์ฟอร์มไม่สวยครับชนะเพชรสังวานไปแบบสนุกขาดลอยโอ้โหวันนั้นถอยเยอะเกินไปเพชรสังวานเบียดเบียดเบียดเข้าไปนะครับโอ้โหคู่ขี้เลยจะผ่านไม่ผ่านจะผ่านไม่ผ่านนะครับนะกรรมการก็ให้ทางด้านเจ้าฉลามดำชนะเพชรสังวานก่อนหน้านั้นไปต่อยวันแพ้น็อกยก1ไม้ช้างคำนะครับแล้วก็มาแพ้เพชรสยามจอพัทยาสยามนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์คู่นี้ต่อยกันมา1ครั้งนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับวันนั้นไปต่อยที่บุรีรัมย์นะครับนะก็เป็นมวยจากภาคอีสานนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับทางด้านเพชรสยามนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ก็ หน้าเสือนะครับหน้าเสือองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเจ้าบ้านนะวันนั้นฉลามดำเป็นมวยใต้ไปเยือนก็แพ้ไปมาเจอกันอีกครั้งนะครับนะเจ้าเพชรสยามนะครับไฟ นี่ปั๊มฟอร์มไว้เนี่ยฟอร์มสดเหลือเกินนะครับนะ ถ้าอีก2ไฟนะครับจะได้เสื้อสามารถช่อง7นะครับ11ไฟนะครับ11ไฟ ไม่แพ้ใครเลยนะครับทางด้านเจ้าเพชรสยามจอพัทยาสยามนะครับนะฟอร์มสดเหลือเกินนะครับหรือว่าเพชรสยามสมัยก่อนก็ไปใช้เดชสีทองอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็วันนั้นแพ้น็อกจำได้โดนศอกล่วงที่ราชดำเนินแล้วหลังจากพอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนี่นะครับฟอร์มสด 11 ไฟติดตาเลยชนะฐานเอกนายกเอทัศลาชนะหยกคีรีชนะวุฒิกรชนะไม้ช้างคำชนะน็อกวันวิเศษชนะน็อกสุดหล่อชนะ คะแนนก้องภพชนะเดชเพชรเพชรยินดีชนะฉลามดำนายกเอทัศลาชนะเพชรน้องเนยชนะน็อกยก4วุฒิกรนะครับที่ RWS ไฟล่าสุดที่ราชดำเนินนี่คือ 11 ไฟนะครับอีก2ไฟเขาจะได้เสื้อสามารถมาดูรูปร่างนะครับรูปร่างเจ้าเพชรสยามจะได้ลอยทางด้านฉลามดำเป็นมวยขวาเสียเปรียบรูปร่างนะคู่นี้ชิงจังหวะกันไอ้เจ้าฉลามดำก็ไม่ต้องบอกหลักเหลี่ยมตั้งรับเสียเปรียบนะครับ ขวากับซ้ายนะครับขวาเป็นของฉลามดำซ้ายเป็นของเจ้าเพชรสยามมาชิงจังหวะกันต้นจังหวะทรงมวยฝีมือเนี่ยไอ้ตีนขวานะครับไอ้เจ้าฉลามดำผมจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าวันนี้บังตีนขวานะครับยกบังตีนขวาแล้วออกโต้ซ้ายนะมีหมัดกระแทกนะครับมีศอกได้เปรียบอาศัยรูปร่างที่ยาวใหญ่นะครับนะต่อยให้ถูกทรงเพราะไอ้เจ้าฉลามดำมันทรงมันถอยนะครับมีตีนขวาตีนเดียวแล้วมีลูกเหลี่ยมตั้งขาดีๆนะครับตั้งขาจังหวะไอ้เจ้า ไอ้ฉลามดำนะครับจะหักเหลี่ยมไอ้เจ้า เพชรสยามตั้งแขนตั้งขาตั้งดีๆนะครับเหลี่ยมหักไม่ลงนะครับแล้วก็โต้ด้วยซ้ายนะครับมีศอกเอาคู่นี้สนุกเลยนะครับชิงจังหวะตีนขวาหน้าได้เปรียบนะไอ้เจ้าฉลามดำแต่ถ้าบังตีนขวาได้ซ้ายออกไปก่อนแล้วอาศัยใหญ่นะครับฝีมือเข้าไปนะครับมีศอกนะครับมีลูกถีบนำเอาผมดูว่า ผมชอบนะครับผมชอบมวยฟอร์มสดนะครับแล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์ดีกว่าเพราะไอ้เจ้าฉลามดำเนี่ยจะทรงถอยเดี๋ยวจะมีโหบงโหบีบนะครับนะแต่เจ้าเพชรสยามนี่ต้องทำไม่ได้เอาผมชอบไปที่เพชรสยามจอพญาสยามครับฟอร์มสดแล้วได้ใหญ่ครับจะ ชนะทางด้านฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับอีกครั้งนะเลทนะครับเลทนะครับเพชรสยาม19นะครับนี่แหละผมบอกแล้วนะครับเลท19นะครับผมชอบไปที่เพชรสยามจอเพชรยาสยามคู่นี้คู่ขี้นะซ้ายกับขวานะครับซ้ายเพชรสยามขวาฉลามดำเอาวิเคราะห์วิจารณ์แบบละเอียดเลยนะครับมา ทั้งหมด4คู่นะครับก็เป็นเวลา17นาทีนะครับกับผมมวยหูเล็กกม8แชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยมวยหูนักสู้ม3นะครับถึงผมไม่ใช่เซียนใหญ่แต่365วันผมก็อยู่เวทีนะครับมีได้มีเสีย นะครับสู้ทุกอย่างนะครับนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้อุดหนุนคนทำงานหรือว่าท่าน อยากมีกลุ่มมวยวัยรุ่นวิเชียก็ ทัก ID ไลน์มาครับ OLE 2893นะครับ OLE 2893นะครับเข้ากลุ่มมวยนะครับฝากไว้ด้วยหรือมวยหูก็ 064 873 5344 064 873 5344 ครับการันตีนะครับ เน้นทำงานเพื่อสมาชิกแน่นอนเอามาฝากมวยรักมวยชอบอาทิตย์นี้ก็ถือว่า จัดไว้ดีจัดไว้เบียดนะครับคู่ขี้สูสีเหลือเกินเอา นะครับ วัดดวงกันไปที่เจ้าบ้านครับเด่นพายัคศักดิ์สตูลครับหน้าเสือบรรยากาศนะครับแล้วเป็นมวยในรายการดูไปปลายจะดีกว่าทางด้านแสงชอโชคมีชัยนะครับแล้วก็อีกคู่นะครับผมชอบไปที่ เพชรสยามจอพัทยาสยามนะครับ1ตัวนะครับคู่เอกนะครับชอบ2ตัวชอบเด่นพยัคฆ์กับเพชรสยามนะครับเอาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็เป็นเวลา18นาที19นาทีนะครับคลิปนี้ก็ยาวนิดนึงหลังจากไม่ได้วิเคราะห์วิจารณ์อาทิตย์ที่แล้ววันนี้ก็มากันเต็มๆเลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ช่องมวยเด็ด 7 สีนะครับ นี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ความน่าจะเป็น มีแพ้มีชนะ หวังว่าสมาชิกเอาไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นมวยตู้ รวยๆ เฮง เล่นมวยออกตัวบังทุน อย่าไปเล่นของแพงนะครับ ตาดูหูฟังเล่นแล้วบังคือยอดเซียน วันนี้ผมมวยหูโอเล่กม8 กล่าวคำว่าสวัสดีครับ